เปิดวันลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายครั้งเดียวไม่แบ่งงวด เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าประมาณเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเริ่มเปิดลงทะเบียนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการ คาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หลังจากนี้ ดังนั้นจึงยืนยันว่านโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสามารถดำเนินการได้ทันที ที่จะใช้เปิดอย่างเป็นทางการเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ทั้งนี้โครงการรัฐที่ผ่านมามีประชาชนยืนยันตัวตนมาแล้ว 40 ล้านคน ที่มีอยู่ในระบบฐานข้อมูลของรัฐ แต่ยังมีผู้ที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบข้อมูลอีกประมาณ 10 ล้านคน ด้วยกฎหมายที่กำหนด ทั้งรัฐบาลยืนยันจะเติมเงินดิจิทัลให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ครั้งเดียว 10,000 บาท โดยไม่มีการแบ่งจ่ายเงินเป็นงวดๆแน่นอน แม้ที่ผ่านมาจะมีข้อเสนอให้เปลี่ยนเงื่อนไขแบ่งเป็นงวด เพราะเห็นว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า สำหรับนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จำเป็นต้องเปิดให้ลงทะเบียน แต่การลงทะเบียนในโครงการไม่เกี่ยวข้องกับการลดจำนวนโครงการ เพื่อไม่ให้โครงการต้องใช้เงินมากถึง 5.6 แสนล้านบาท ใช่หรือไม่ รมช.คลังบอกว่าไม่เกี่ยวกันเนื่องจากเมื่อมีการเดินหน้าโครงการนี้แล้ว รัฐบาลก็ต้องหาแหล่งเงินมาเพื่อรองรับโครงการอยู่แล้ว โดยไม่ได้รอว่าจะมีจำนวนการลงทะเบียนเท่าไหร่ในการทำโครงการ โครงการนี้จะใช้งบประมาณเป็นหลัก เนื่องจากขณะนี้มีตัวเลือกให้รัฐบาลหลายทางเลือก แต่จะใช้ทางเลือกที่ดีที่สุด คือการเกลี่ยงบประมาณและปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็น และขณะนี้เป็นช่วงการจัดทำพรบงบประมาณรายจ่ายรายประจำปี 2567 ยืนยันว่ากระทรวงการคลังไม่มีแนวคิดที่จะขายหุ้นของรัฐวิสาหกิจ หรือลดสัดส่วนในการถือหุ้นในรัฐวิสาหกิจลงโดยการขายหุ้นออกมาเพื่อนำเงินมาใช้ในโครงการนี้อย่างแน่นอน โดยเบื้องต้นทางเลือกแรกที่รัฐบาลจะใช้คือการเกลี่ยงบประมาณและปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม หลังจากได้งบประมาณที่เป็นไขมันส่วนเกิน แล้วจะนำงบประมาณที่เหลือมาใช้ในการพัฒนาลงทุนในโครงการต่างๆ ที่มีความจำเป็นและเกี่ยวเนื่องกับนโยบายของรัฐ ซึ่งสำนักงบประมาณก็ไปดูในรายละเอียดว่ามีโครงการใดบ้างที่ไม่จำเป็น ขณะนี้เป็นช่วงการทำพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 อยู่ระหว่างการทำเรื่องเสนองบประมาณไปยังสำนักงบประมาณ ดังนั้นโครงการใดที่ไม่จำเป็น หรือเป็นไขมันส่วนเกินที่สามารถปรับลดหรือตัดได้ โดยการนำงบประมาณที่เหลือมาใช้ในการพัฒนาลงทุนในโครงการต่างๆ ที่มีความจำเป็นและเกี่ยวเนื่องกับนโยบายของรัฐ ซึ่งสำนักงบประมาณก็ไปดูในรายละเอียดว่ามีโครงการใดบ้างที่ไม่จำเป็น